ยกยังไงยังเถียงเลย
เอ้เขาไว้พวกนาเว้ย แต่อยู่บนอื่นไม่ว่าดอก เนี่ยมันเขามาหารูเนี่ย
อืม อ่ะพี่น้อง สวัสดีตอนเช้าครับผมก็ออกมาผมมาปากันเช่นเคยแล้วครับพี่น้อง กับพานุแล้วก็พานกวดคือเก่าครับผม ออกสองผ่านคือเก่าแล้วครับพี่น้อง พอเมื่อวานนี่ก็ชุกลูกฮุกครับ เกือบจิ้มไม่ได้ปลาไหลให้เขา ก็หาบอลใส่กระจากที่นี่ก็ มันก็ยังว่าแหละออเดอร์กับเขามาเรื่อยๆนี่วันนี้ก็ เขามาแต่เช้าแล้ว ครับผมก็ รอดูว่ามันจีพอได้ใส่ได้ไหมนี่ก็ มา ไม้ ตามไม้เก่าๆแล้วครับตามคลองตามอะไรก็พอลงหาลงใส่ไปครับพี่น้องนู่นผ่านขวดลงผ่านทางนู้นไปหาดูหาใส่กันเลยครับพี่น้องนี่ก็เห็นแล้ว ดูนี่ เดี๋ยวจะได้ใส่กันเลยครับ
โอ้ย
ทำไม
จับตรงไหนกับฝุ่นเลย
วายมีเรือเรือแนวรถดินมันวิ่งวางงี้เนาะ
แต่ก็มีไปแลกกับป้าแหละดู
เอา
สักเหม็นเหม็น เหม็นเถอะแม่มือ
ทำไม
เว้ยขี้คนกระเด็นเข้าบ่อตายของ
อ่าอย่างไร
แม่กระเด็นแม่น
อย่างเงี้ยแหละ
ไอ้นักตรงไหนดิ้นปอบเขาบอกเลย
เนี่ยลูบไปสองข้างแงมสองคันนี่ว่าอยู่ กันวืดไว้ เบ็ดยังเป็นกระเป๋าเนาะ โอ้ย ลูบไปทางนี้ ทางหนึ่งพี่น้อง แกยังไงแต่ว่าก็เหมือน
เอาหนามยีดันไปทางไหนเอ้ารูหนึ่งลงไปหนามรูหนึ่งไปทางบน
เงี้ยไว้ไปพี่น้องกันวืด ดูมงามด่ะ ดูในเผือกใหม่นี่แหละจีไปไหน อืม เนี่ยได้ยินสุดใหม่วะนี่ อ๋อ กินสองตัวน่ะ เห็นหมอบอกกันนั่นแหละแต่ว่าจักยังไง <laughs> อ๋อไปพี่น้อง โอ้นี่เราลูบนโอ้หลอกขาบงูอยู่ พี่น้องรูบนดู มีขาบงูด่างรูบนรูเก่า เฮ้ยรูใหญ่ไป ไปหนุ่นว่าหนุ่น ออกไปหนุ่นแหละพี่น้อง รู นี่ฮะดูแถวนี้แหละ โอ้ยมีแต่น้ำมีแต่ใหม่พี่น้องเอ้ยตัว
วนมันมัน
อืมอืม อืมแต่ใหม่ เออโอ้ย
อยู่ไปทางไหนสบายทางไหนไปไล่ทางไปไล่ ไป
จาก เอื้อโอ้ยใหม่ตำหัวอีก บ่ คักไปเนาะ โอ้ยทำไมเออโอ้ย หาลูกก็ยากแล้วพี่น้องเอ้ย ก็ลูกนั่งตะวัด คือยังลูกเก่าๆ โอ้ ลูกเก่า ลูกเก่าลูกแก่
ไปปุ๊บ
ถึงหน้าไหม ถึงหน้าไหมวะ เออคืออยู่ คือสมบัติเหรอ จากรูปไปถึงไหน พี่น้องเลย จวก ทั้งจวกทั้งกลวย
ไปเลี้ยว
ฮะ
ไปเลี้ยว
พูดถอย โอ้ก็มานั่งตะกี้ เรากลวยจนเจ็บมือหมดแล้วพี่น้องเลย
คือล้มกับปั่นเลยแหละ
อืม
เดี๋ยวมันต้องไปเบ็ดใหญ่จักหน่อยคนแล้วดึงขึ้นมาตั้งแต่เด็กก่อยคนแม่เมื่อย นี่น้องรอดอกไปเถอะ
ไหนทีนี้ อืมปลาไหลออกไปหน่อยหรอวะ ใส่เบ็ดหน่อยไว้จะคันพี่น้อง ไปเถินหารูเห็น
มันจะเป็น ลูกไปทางไหนกันหรอน่าจะรู้รู้กัน ลูกอะไรกัน อ๋อ มึงมียูเทิร์นลงไปข้างล่างหนุนด่า ยังว่าดอกทำไมกูแทงอยู่ลง หย่อนติดหลากใหม่เลยกูแทงอยู่ลง
อ๋อนี่ ไม่ต้องแง่ลึกหรอก นี่ถือว่าโอเคละ อืม
ไฟใหม่ไล่ไล่ดิ
อ่า ไป โอ้ มันมีตื่นตาตื่นใจอยู่ อืมน้ำตีตาย ตื่นแบบไหนเราคือมันสู่ขักเข้าไปหรอ มันตื่นแบบไหนเราคือมันสู่ขักเข้าไปหรอ
ใหญ่หรือวะ
เออ
โอ้ไปช็อตไหนเรามาอยู่ตรงนี้
ไหน
ยังมีตายเลยลอยขึ้นขึ้นมาใหม่
ตัวใหญ่นะ โอ้เนียนเปี้ยเลยเฮ้ เดี๋ยว จัดการก่อน โอ้คืออยู่พี่น้องอืม หาหกขีดได้อยู่ โอเค สวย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  นี่ ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่ อ่ะ เดี๋ยวคอยไปลุ้นข้างหน้ากันต่อครับพี่น้อง โอเค สวย มันมีรอยดึงอยู่พี่น้อง จากอะไรดึง โอ้นี่เหรอปลาไหลคักๆ โอ้เลยจะลงน้ำคืนอีก เดี๋ยว พันไว้กับน้ำก่อน เดี๋ยวอยู่เนี่ยก่อน เดี๋ยวดูคันนี้ก่อน คันนี้กินไหม เหมือนสายยองๆอยู่ โอ้ไม่กินหรอกไปพี่น้องแล้วค่อยไปลุ้นข้างหน้ากันต่อครับ กินเลยเนาะ
อ๋อกินอยู่แล้ว
ไง <laughs> สายเลยนิด ไง
กินจริงเลย
เอา เอา
อ๋อ
เอาไม่ไปแบบนั้น ดูดู
ลูกคอก
โอ้
โอ้โหนี่เดตันรูเลย
เนี่ย
เออ
เอ้ยอันนั้นเราอันรูใหญ่อันเบ็ดใหญ่
จุกรูเลยแหละ
อืม ไงก็ได้รุ่นแหละจิรูรู หนึ่งหาง
เทียบที่เดินไม่ได้กับคามไปแล้วกัน นี่ยังเลย มีสายของอยู่เลย
อืม มันมีอันกินนี่อันมุมน่ะที่มันกินน่ะ ต้องเอาเบ็ดออกครับพี่น้อง เบ็ดเราแพง เราต้องเอาออก อืม แล้วเราก็ใส่ถุงไป อ๋ออืม โอเค มัด เก็บเบ็ด จะได้ไปลุ้นคันใหญ่ครับพี่น้อง คันใหญ่กินเบ็ดจุกรูแล้ว นี่แหละคันใหญ่นี่แหละ จักยังไงดูนี่สายเข่งเปี้ยอยู่นี่ ยังไงโอ้ สายเข่งเปี้ยเลยพี่น้องเอ้ย จะไปถึงไหนนี่ โอ้ ไม่ไปอยู่นู่นหรอ แก้โฟมก่อนพี่น้อง มันออกไปอยู่นู่นหรอบิด ดึงยาหยบๆอยู่ ไหนโอ้นี่เราตัวปลาไหล นี่พี่น้อง ตัวปลาไหล งามอยู่อืม สวย แก้ว อ่า นั่น โอเค ไป ไปดูข้างหน้ากันต่อครับพี่น้อง สวยสวย มาลุ้นคันกระมุมพี่น้องเอ้ย กิน ล้างมือกัน โอ้โหสำใหญ่พี่น้องเลย โอ้ สำใหญ่ สำใหญ่ โอ้โห นี่ไม่คิดไม่ฝันพี่น้องเลยจะมีใส่นี่เดียว ยังใหญ่ บิ๊กบิ๊ก เบ็ดเกาะหาง เดี๋ยว รถโฟมก่อน เออจะกระพันไหน ใจเย็นทิศ จะออกให้ยุ เออจะกระพันแบบไหน เบ็ดเกาะหางครับเอาออก เบ็ดออกมาเกาะหาง เกี่ยวออกให้อยู่ทิศ ใจเย็น นี่ออกได้แล้วพี่น้อง อู้ดูเต็มกำเลย ใส่ถุงไป ปุ๊บ อืม อืมต้องมัดสองชั้นไม่ได้หรอก เดี๋ยวออก ไปเก็บเบ็ด ตัวใหญ่ เดี๋ยวไปลุ้นคันข้างหน้านู่นนี่ครับคันหนึ่งจะกี่กินไม่กิน โอเคไป ผ่านขวดไปก่อน ไปพี่น้อง ผ่านขวดดึงให้แล้ว คันเดียว ได้ผล
ไม่มีตรงไหนใส่เบ็ด
แต่อันตรงไหนปักอันนั้นก็ขาย
แม่ เท่ากันกับตัวหัวมุมวะน่ะ
อืม
อุ้ยใหญ่ไปเว้ย
หางเอาหางออกดอก
อ่ะฮะเออ เนี่ยเท่ากันกับตัวหัวมุมเลยเว้ย แหมพี่น้องเอ้ยดู ไปใส่ไปคันเดียวไอ้สุดหมอสุดไปน่ะ <laughs> พันขวดดึงมาให้ เออได้รุ่นได้รุ่นได้รุ่น
อันนี้ก็ขายเบ็ดอันนี้ก็ขายเบ็ด
เท่ากันเลยกับตัวหัวมุม โอเคไปพี่น้อง สวยสวย
สายที่ทำยาวไปมันก็ขายเบ็ดอยู่เลย
หอยจุกรูหน่อยยันนี่ กินไหมพี่น้องไม่เหลือพี่น้องเลยนี่ รอบที่แล้วมาใส่แล้วครับไม่กินรูนี่ เออ รอบนี้ไม่เหลือ อืม อืมรู้สึกว่าจะตัวใหญ่ซะด้วยนะพี่น้อง โอ้ตัวงามอยู่ สวย โอ้ย อ๋อ นั่น แจ๋วเลยโอเคไป อืม สวย ไปเดี๋ยวไปรุ่นข้างหน้ากันตัวครับ เดี๋ยวแก้ว ตัวนี้ยังไม่ได้เอาไปเลยเดี๋ยว ดูคันนี้ก่อนพี่น้องเหลืออีกคันหนึ่ง ไหนล่ะ ไหนล่ะใส่ไปตรงไหนล่ะ คันนี้ โยนไว้ในมึงหน้าเนี่ย ไป นี่ คันนี้ก็จิน สวยงามเลย กิน โอ้ โอ้โอ้ โอ้ข่าย เออ ไปพี่น้อง อืมพันขวดก็กำลังดึงอยู่เนอะ
โคตรไทยระยะเลยดิพนุ
ทำไมล่ะ
เขาใจพัน้
เขาโอ เขาเงาตุนทอนเอ๊ะสุดสายข่ายเนาะอันนี้
โคตรไทยระยะเลยแหละ
อืม
ที่แรกเห็นสายมันออกมานอกนี่ว่าแต่มันจะออกมานอก
อืม
นั่นแหละล่ะแม่งเลยเขาไปหลุดยังไง
เดี๋ยว
เรื่องหัก
เดี๋ยวไปลุ่นก็ผ่านขวดเดี๋ยวเอานี่นี่ก่อนครับ เมื่อกี้นี่แตน บินชนหัวอยู่เดี๋ยวไปจุดเตียน จุดเตียนทางลงมา อะไรล่ะ โยนไปในบินเออ อะไร ไป ไปน้อง เดี๋ยว ผ่านขวดกำลังจก จกยังไงยังเถียงเลย
เอ้เขาไว้พวกนาเว้ย แต่อยู่บนอื่นไม่ว่าดอก เนี่ยมันเขามาหารูเนี่ย
อืม
ตอนนั้นกิโลเดี๋ยวรอบนึงแต่ตอนนั้นมันแทงมีลงก็เลยไม่ได้โลตอนมาครั้งแรกน่ะ
อืม อืม
แหมกูจกไงล่ะ ไปไงมันวะ
ดูซ้ายด้วยไปทางไหน ลงพื้นเมือง ลงพื้นเมืองเนี่ย
มันมีลงดอกเขาไปดินี่เกิน
โอ้ ทะลุออกฟังบิงหน้าฟังนู่นอีก
โอ้โหใช้เวลาเลยแหละ
ไปพี่น้องเดี๋ยว เราไปจัดการเตียนทางนาก่อน
โอ้ไป
เว้ย เจ้าว่างเลยว่ะตัวนี้ แม่พี่น้องเอ้ยดู โอ้บักโลว่ะดู
โอ้
คัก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 พี่น้องเอ้ยดู
ตัวเดียวด่ะ
บักโล เว้ยคุ้ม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 
โอ้
ไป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 พี่น้อง
เห็นลง
ไปลุ้นผลงานกันกระบาลนุ่น โอเค
ตามท้ายน่าจะจอด
นี่พอได้ลุ้นอยู่พี่น้องมัน โอเค สวย ไป เดี๋ยวค่อยไปว่ากันกระบาลโอเคไปพี่น้องกระบาลก่อน มาพี่น้องหอดบ้านแล้ว
อันนี้มีต้องเท่นี่ขัดเอา
เทไปเลย
หมดแล้ว
นู่น
ไอ้คลอกแคล
นี่มันต้องตะลุนนี่
นี่เห็นไหมนี่ว้า
สามตัวพ่อน้องไปช็อตล้วนๆ
เอ๊ะ
หมดแล้ว
ว้า
สั่นกุดดุดเลย
อืม ใหญ่จริง
มีแต่ปลาไหลไข่เบ็ดเว้ยไข่เบ็ดหาขัน
อืมว้า นี่พี่น้องอันนี้ของเฮา
ไข่เบ็ดหาขั้น
อืม สวยงามเลย
พอเห็นอาจารย์มาน่ะ
เกมมีมานะช่วงนี้ พี่น้อง อ่ะสวยงามโอเค ยังไงก็คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ได้นะครับพี่น้องก็เดี๋ยวจะพาไปหาอยู่หากินทางไหนก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งครับผมโอเคครับผม สวัสดีครับ สวยงามบิ๊กบิ๊กใหญ่ๆ ไป
ปล่อยหน้าปล่อย